มีคนกำลังคิดถึงคุณมากๆในช่วงเวลานี้มาดูกันค่ะว่าเขาเป็นใครนะ เขาห้อยหัวคิดเรื่องของคุณมันอยู่ในหัวของเขา คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นกันเนาะพี่หมอเห็นว่าคุณกับเขาเดินหันหลังให้กันไปแล้วนะคะ บางคนบางคู่ก็ยังไม่ได้ไปไหนแต่ว่ามันมีความรู้สึกห่างเหินในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าคุณมีความคิดเกี่ยวกับเขาว่าเขา ไม่ได้รักคุณแล้ว เขาหมดรักคุณแล้ว เขาไม่ได้คิดถึงคุณแล้ว คุณคิดผิดนะ คนคนนี้เขาคิดเรื่องของคุณ คิดเรื่องของคุณจริงๆในช่วงเวลานี้ค่ะ อยากเข้าหาคุณ มีพลังงานที่พุ่งมาที่คุณในความคิดของคุณกับเขาตรงกันในช่วงเวลานี้นะ ถ้าคุณคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณมากๆเช่นกันค่ะ มันเป็นไพ่แปดไม้ที่พุ่งมาที่คุณ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความห่างเหินหรือว่า ออกจากความสัมพันธ์ไปแล้ว หรือว่ามีความไม่เข้าใจอะไรกันก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้ เรื่องของคุณมันอยู่ในหัวของเขาจริงๆ เขาคิดถึงคุณ คิดถึงมากๆ มันเป็นแฮงแมนต่อด้วยไพ่เดอะมูนนะคะ คือมันมีความคิดถึงเรื่องของคุณมันอยู่ในหัวของเขาอ่ะ เขามีความกังวลมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณคือคนเดียว คุณก็ยังเป็นคนเดียวที่เขารัก ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าเขาไม่รักคุณแล้ว หรือว่า คุณจะบอกว่า เขาไม่เข้าใจคุณ แต่จริงๆเขาเข้าใจ แต่เขาไม่รู้ว่าจะอธิบาย มากขนาดไหนคุณถึงจะเข้าใจเขา เขาบอกแบบนั้นนะคะ แต่เขาอยากบอกคุณว่าเขากังวลเกี่ยวกับเรื่องของคุณจริงๆ แล้วก็คิดถึงคุณ มีแค่คุณจริงๆในช่วงเวลานี้ค่ะ คิดถึงมาก เขาบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะมองเขายังไง แต่เขาก็ยังรักคุณ เขารักคุณมาก ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่า เขาไม่ชัดเจน แต่เขาก็พยายามชัดเจนกับคุณ เขาบอกแบบนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงใจคุณทุกอย่าง แต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือเขารักคุณ ช่วงเวลานี้พี่หมอเห็นว่าเขาน้อยใจนะ ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมานะคะ คือความน้อยใจเนาะ ความน้อยใจ แล้วก็คิดเยอะคิดมากจริงๆในช่วงเวลานี้ เขาละแอบฝันแอบคิด ถ้าคุณกับเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกัน มันจะดีมากขนาดไหนนะคะ คนคนนี้นะ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันบ่อย รักๆเลิกๆ หรือว่ามาๆหายๆอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเขาคนนี้บอกว่าคุณคือที่หนึ่ง คุณยังอยู่ในใจแล้วก็คุณชัดเจนมากๆในช่วงเวลานี้ สุดท้ายคือเขารักคุณ ความรักของคุณยังมีค่า คุณยังเป็นที่หนึ่งจริงๆอ่ะทุกคนดู คุณยังเป็นที่หนึ่ง คุณคือคนเดียว ที่เขารัก แล้วก็อยู่ในหัวของเขาในช่วงเวลานี้ค่ะ เขารักคุณมากนะคะ